ลืมไปเลยว่าเป็นซุปตาร์ระดับประเทศเปิดชีวิตหลังจออั้ม พัชราภาที่แท้ชอบเดินตลาดนั่งกินข้าวข้างทางเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งตลอดกาลจริงๆค่ะสำหรับสาวอั้ม พัชราภาชัยเชื้อถึงแม้ว่าตอนนี้จะอายุเข้าที่เลขสี่แล้วแต่เรื่องของความสวยแซ่บก็ยังคงสวยเป๊ะเหมือนเดิมแถมตอนนี้ยังแฮปปี้ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักเพราะพักหลังๆจะเห็นว่าสาวอั้มมีโมเมนต์น่ารักน่ารักกับไฮโซโพกอยู่บ่อยๆและถึงแม้ว่าจะเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยแต่สาวอั้มเธอใช้ชีวิตแบบติดดินสุดๆเป็นซุปตาที่กินง่ายอยู่ง่ายแถมไม่ถือตัวว่าตัวเองเป็นซุปตาอย่างคลิปที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ใน ติ๊กต็อก ขณะนี้คือคลิปของสาวอั้มเธอยืนซื้อผลไม้ที่จอดอยู่ข้างทางแต่ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปเก่าแล้วเจ้าของ account ในแอปพลิเคชันดังกล่าวนำมาโพสต์ให้เห็นความน่ารักของสาวอั้มซึ่งยอดวิวก็สูงปรี๊ดทะลุหนึ่งล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแถมยังมีคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักกันเพียบและบอกว่าเป็นซุปตาที่ไม่ถือตัวเลยงานนี้สาวอั้มขอพรางตัวด้วยการใส่แมสปิดหน้าสวมหมวกแก๊ปสีดำใส่แว่นสายตาใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงสีดำรองเท้าแตะทำตัวให้ดูเหมือนประชาชนทั่วไปสุดๆเพื่อจะได้ไปเที่ยวงานวัดให้สนุกโดยมีเพื่อนสนิทเป็นผู้ติดตามไปเที่ยวงานวัดในครั้งนี้ด้วยเมื่อไปถึงเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนางเอกซุปตาก็ไม่รอช้าเล่นเกมปาโป่งอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินได้ของรางวัลมามากไม่น้อยก่อนจะไปเดินหาของกินอร่อยๆที่เจ้าตัวอยากกินมานานนั่นก็คือผลไม้แช่อิ่มต่างๆนั่นเองแทบจะเหมาทุกอย่างกลับบ้านเที่ยวสนุกอยู่พักใหญ่ก่อนจะกลับบ้านไปพักผ่อนอั้ม พัชราภาเมื่อเจ้าตัวชวนเพื่อนสนิทจอดรถกินข้าวร้านข้างทางซึ่งก็คือคุณยุ้ยป้าป้าหรือยุ้ยณัฐฐาพรโดยให้เหตุผลว่าก็สะดวกแบบนี้ความสวยให้เต็มสิบความติดให้เต็มร้อยสาวอั้มยังชอบซื้อดอกไม้ปากคลองคงมีน้อยคนที่ไม่รู้จักไปงานไหนคนก็ฮือฮาถึงขั้นห้างแตกมาแล้วแต่ด้วยความติดดินชิลๆของนางเอกสาวคนนี้วันดีคืนดีก็ปรากฏตัวที่ปากคลองตลาดให้พ่อค้าแม่ขายฮือฮาที่เจอซูเปอร์สตาร์ชื่อดังตัวเป็นๆซึ่งสาวอั้มเองก็พูดคุยเลือกซื้อดอกไม้อย่างเป็นกันเองไม่ถือตัวหรือมีมาดใดๆเลยสมเป็นขวัญใจมหาชนจริงๆ